ถือหยังมาน่ะ
ได้เหยื่อ มื้อนี้สิพาไปใส่เบ็ด
ใส่อยู่ไหน
ครับผมมื้อนี้เฮาสิไปใส่เบ็ดครับ ได้เหยื่อมา เอาจนว่า
ไอ้ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
นี่
โอ้ยตัวโคตรใหญ่ ตัวส่ำนิ้วก้อยพู้น
นี่ ตัวตัวหน่อยตัวใหญ่ตัวหน่อยก็มี
ไปใส่เอาปลาหยัง
ไป ได้เบิดทุกปลาเหยื่อขอบจักรวาลเลยตัวนี้
อืม
กินเบิดทุกปลา ไปไปเตรียมเบ็ดเฮาอยู่บ้านเดี๋ยวออกไปไหมครับผม เดี๋ยวจังไปพอกัน ไปครับ
ไปจ้า
ครับผมก็สวัสดียังเป็นทางการเนาะครับ สภาพไม้มื้อนี้ ก็สิประมาณนี้ครับผม แถวนี้สิบ่มีคลองมีห้วยมีอันนี้นะครับแต่ว่ามันสิมี สาอยู่นี่ครับสาหน่วยหนึ่ง บักใหญ่เลย แล้วก็เลิกครับมื้อนี้ผมใส่ก็สิบ่ใส่ถึงพื้นนะครับเพราะว่ามื้อนั้นผิดพลาดแน่กระปูหลาย มื้อนั้นใส่วางพื้นก็กระปูหลาย นี่ คือสิใส่ บ่ถึงพื้นครับ เหยื่อมันก็สิลอยหอยต้องแรงอยู่แนวนี้แหละครับ เอา ใส่ไปเรื่อยๆครับ ใส่ลงไปเลย ลงลึกปวด แต่ว่าสภาพไม้มื้อนี้เงียบแห้งครับ มื้อนี้มา เช็คไม้นะเปิดไม้ใหม่เลยครับมื้อนี้ หาไม้ใส่ยากแห้ง ว่าสิใส่ไม้เก่าเหรอครับว่าสิซ้ำกะ จักสิเป็นจั่งใดมันซ้ำหลายรอบเลย แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ แต่ละรอบก็ได้ ไปครับ เบิ่ง action เบิ่งอาการหลังนี้ครับ ก็หนัว หนัว มันกินหรือบ่ฮึกระปู พี่น้อง โว้ยพูด กาบบักใหญ่นึง มา นี่แต้มแรก เอ้ย กาบใหญ่คัก นี่เสร็จเอาไปจีแล้วพี่น้อง ต้องบอกว่าเบ็ดเท่านี้ ได้ใหญ่ครับ ที่ใหญ่ลงมาใส่พี่ละ ใกล้ๆเฮือนเพิ่นพี่ มื้อนั้นก็ใส่อยู่นี่แหละครับ พอได้กินอยู่ บางหันนี่ฝนตกก็เลยได้หนีเข้าบ้าน ผลงานเนาะครับผมโอ้ นี่ล่ะเหยื่อขี้กันเดือน โตที่มักกินเหยื่อเฮาก่อนหมู่ ถ้าปลาบ่ทันคือเรียบร้อยครับบ่หมาน คันกระปูหลายนี่ ขนาดผมวางสูงเด้อนี่มันขึ้นกอเขานี่กองเอาเลย เอาเดี๋ยวจะไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ กินข้าวกินน้ำก่อนครับผม ไปครับ ได้เวลาเฮาละ เวลาอันสมควร ยามเบ็ดอ้าวบ่หลอนว่ะ แต่ว่ามีแนวมาเล่น บักหอยนี่บ่จัก
ไปเข็งดี
โอ้ยนี่ก็เหลือ
เหลือมันเหลือ
ปลาเบิดแล้วบ่พอ ใส่หลายรอบแล้วตัวนี้ก็ย่างอยู่ ตัวนี้ก็ย่างพี่น้อง
มันสิได้ลุ้นยาวๆ
อืม ตัวนี้ปลาเข็งแล้วดึงไปของ เอาใส่เหยื่อก่อนครับ เอาละพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับ เอาบ่พอฮะ
ฮะ เอาไปปล่อยอยู่นะ
ไปปล่อยอยู่หน้าครับ
มันมันปากนั่นบ่
บ่ ปักนอกปาก เก็บเลย เอาไปปล่อยอยู่ใต้เถียงบ่
ปล่อยเขาแยงเลย
หืม เอาครับ แต้มแรกเฮา
ไป
โอ้ นี่พี่น้องเบิ่ง
อู้ยตายเราไปเก่งก่อน ปล่อยเลย
นี่พี่น้องเบิ่ง คันเบ็ด ดึงเข่าฟังแนวนี่ คิดว่าอีหยังครับ
ได้เก็บก่อนครับ
เอา
อีหยัง
บ่ฮู้
งูบ่
บ่ฮู้ บ่ทันเห็น แต่ว่ามันดึงมาทางพี่
แล้วพอดีดูมึงถอดมึง
แต่ว่าสิอยู่ให้บ่ อุ้ยบ่อยู่ดอกเนี่ย
โอ้ย
ลอย อิหยัง
เอียนแล้วนี่
อือ โอ้ยบ่อยู่ครับ
<laughs>
หาเบ็ดว่าซั่นว่างั้นนี่บ่เห็น
บังมาทางพี่
อืม
ที่เขาหนี เขาหูบ่จัก
จัก
มาเฮ้ย
เอา โอ้ย นี่ปลาเข็งตัวหนึ่งปล่อยแล้ว
อันมันตาย
มาเบิ่งหลังนี่ครับพี่น้อง โอ้ย เอียน เอียนครับผม โอ้ นั่นตัวบ่ใหญ่ปานใด น้อยๆหนึ่ง มันเกี่ยวคักเด้ มันเอียนมันเกี่ยวคักเด้พี่น้อง เสร็จละ เสร็จแล้วล่ะครับ พอได้ไปสมใส่หมู่ ให้หมู่มันอยู่เรือน โอ้ กินเลิกแล้วนี่ โอ้บ่เลิกครับ บ่ใหญ่ครับส่ำนิ้วมือนี่ นี่ครับ เอา เก็บก่อนพี่น้อง ฝนก็ย่อยแล้วครับ มาฮอดบ้านแล้วครับ สรุปได้แต้มเดียวนี่ล่ะพี่น้องแช่ตู้ไว้ ถ้าเทื่อมีโอกาส ได้ไปหาหล่อ หล่อบักลาย ครับ ฝนก็ย่อยปกแปกปกแปกเข้ามาวิดพอดี
เป็นหยังของ
เดี๋ยวจั่งลุ้นกันต่อมื้ออื่นเช้าครับ ยามเช้าๆครับผม ประมาณตีห้า ตีห้าครึ่ง ฟ้ามันครึ้มครับ มันเลยบ่ แจ้งปานใด ก็ พอเห็นหุ่งแหน่นี่ ในกล้องอาจสิแจ้งแหน่นะครับ เบื้องหลังนี่ จั่งใด รอด น้ำขึ้นครับเมื่อคืนนี่ฝนตก ฝนตกแบบคักเลย สระเบ็ด โอ้นี่ เบิ่งติล่ะครับ ล้นทางแท้ครับมื้อนี้บ่อยู่ น้ำท่วมเบ็ดพี่น้องน้ำท่วมเบ็ด เฮ้ย ใส่ละหม้องไปบาด เฮ้ย เว้ย คักบ่บาด น้ำท่วมเบ็ด เฮ้ย คักแฮงฝนตกอยู่น้ำขึ้นคักครับ เอาเก็บก่อนครับ โอ้โหมาเบิ่งหลังนี่ครับ แม่นปลาหยังครับผม โอ้โห เบิ่งเบ็ด น้ำมันท่วมพี่น้อง เอ้ย ปลาหยังวะ โอ้ยปลาตะเพียนปลาตะเพียน โอ้ย สิลากไปทางไหนละบาดนี่ มันบ่มีหม่องว่างพี่น้องเบิ่งอันผมว่างเบ็ดว่างอันอัน แนวใส่ไว้จมเลย อุ้ยเอาเดี๋ยวขอขออนุญาตเก็บก่อนครับ หลังนี่มีอาการครับผม เป็นจังไหน อู้อู้ตกน้ำตกน้ำ ปลาหยังอีกวะ ดึงขึ้นปลาเข็งแท้อู้ อู้ตะเพียนอีกแล้วครับ ตะเพียนอีกแล้ว โอ้ นี่ เอาละสองแต้มครับ อู้ โอ้สองแต้มครับผม แต้มสองมาแล้ว โอ้ เอาเก็บก่อนครับ มาเบื้องหลังนี่ครับ อุ๊บ โอ้เข็งเข็งเข็ง นี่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  ปลาเข็งไงครับ ตัวงามอยู่ โอ้โหกินเลิกอยู่ครับ กินเลิกกินเลิกเอาเก็บก่อนครับผมเริ่มแจ้งแล้วพี่น้อง เห็นหงเห็นเหืองนะ เอาอีกแล้วครับเห็นขาวขาววังหัน เห็นขาวขาว นั่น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  อุ้ยเบ็ดอยู่เลิกครับนั่น แมนอีหลีตะเพียนครับโอ้โหโห โหตัวนี้ตัวงามครับ เฮ้ย ปิ้งนี่สุดยอดเลยครับนี่ นี่ ปลาตะเพียนย่างเกลือนี่โอ้คักเด้อนี่ เฮ้ยจัดเมนูเด็ดเลยครับ ย่างแล้วครับนี่ได้สามตัวแล้วครับผม ปลาเข็งนำ เก็บก่อนครับ โอ้โห โอ้โห มันคืออะไร เมื่อคืนหลังนี่ก็โค้งเข้าไปพุ่นครับ เศร้ามากเอาละมันกลับมากินอีกครับ มันสิอยู่ไหมบ่ ลักษณะนี่ ลักษณะนี่ โอ้ยเรียบร้อยครับ บ่อยู่ เรียบร้อย เสียสีเอียนหน่อยมั้ง บ่อยู่ครับ ขึ้นกระจมเสามากกระจม เฮ้ เอียนนะครับนี่ เพราะฉะนั้นดึงเขาฟังเลย โอ้ บ่ได้เลยครับ เมื่อคืนนี้ได้แค่แต้มเดียวครับผมได้เอียนตัวเดียว ปลาเปื่อบ่ได้เลย เอาเก็บก่อนครับ ฟังทางนี้ก็หัวจมน้ำอยู่พี่น้อง เอามันขึ้นหลากไปแนวนั้น ผุนไปเกี่ยวอยู่ฝั่งผุน อู้ เลิกเด้นี่เลิกเด้นี่ พี่มันมาเกี่ยวอยู่พี่ หยังหนอ หึ เอียนอีกแล้วครับนี่ เอียนอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห ตัวใหญ่ครับ นั่น เหยื่อนี่ เสร็จละ มันเกี่ยวแห้งเลย อู้ อาจจะไล่ตาเน่นะครับ อุ้ยอุ้ยปลาเขาเลย เบิ่งที่ละครับปุ่นเหลืองเหลือง โอ้โห คือว่า ไข่เน่ครับ ทุกไข่เน่เลยบ่ขี้ลายเลยครับนี่ ตัวนี้มันบ่ดึงเข้าฟังว่ะ เฮา พูด ได้ลุยน้ำครับ โอ้ย เบิ่งติล่ะ บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา เอา ท่านได้เห็นปลาคอเห็นปลาดุกเลยครับ เห็นแต่ปลาเข็งกับปลาตะเพียนครับเอียน อู้สิได้พ้อหน้าปลาคอบ่มื้อนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนครับนี่ หลังนี่คือจังเป็นโกงๆดึงเข้าป่า อยู่บ่ อ่าคือเก่าแล้วครับมาอยู่ น้ำท่วมขึ้นหลายครับ ใส่น้ำขางทางจังซี่ล่ะครับ นั่น หลุดแล้วครับนี่ เบิ่งติล่ะ ลักษณะหลุดคักๆนะครับ สงสัยถือแต่เมื่อคืนดึกๆพุ่นล่ะ เพื่อสิฮอดเช้ามันก็บ่อยู่ครับ ตัวใดถือมินๆเบิ่งติล่ะครับ เบ็ดผมเห็นแต่ปลาย นั่น บ่ยั่งจ้อย น้ำขึ้นแบบสูงครับ เอาล่ะครับ ตะเพียนอีกแล้วพี่น้อง อู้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  เอ้ย นี่ครับ โอ้บ่ทันเห็นหน้าปลาคอด้วยมื้อนี้ เก็บก่อนครับมันสิหลุด ฟังเสียงยางลุยน้ำนี่แหละครับ เฮ้ย เอา ปลาหยังวะ คือดึงแม่ง โอ้ยปลาเสื่อมหน่อย หน่อยแห้งครับเตรียมนี่ น่าสิได้ปล่อยครับผม เดี๋ยวปล่อยก่อนครับ ครับ นี่ แต่แต่ปลาตะเพียน งามเลยนี่ ตัวงาม ปลากำลังโอ้อันน้ำกำลังสิลวดทางครับ มันมีหม่องไปใส่หม่องโอ้ครับ
ไปซื้อมองเนาะเรา
มัน
เออ มองจักเซนล่ะลูกใส่แนวนี้
นี่ จากมัน สามเส้นบ่จักคือตัว
อืม อู้ รุ่นเดียวกันเลยเนาะ
สองเส้น
งามงามเลยจ้ะ
นี่ งามๆเลย
อืม
แล้วก็
อืม
เอียนอีกตัวหนึ่ง
อืม
เอียนตัวไข่เนียอยู่ครับ นะ
งามเนาะ
เอียนตัวหนึ่ง
อืม
ก็สิได้ปิ้งแล้วครับผมปิ้งกินเช้านี่
อืม
นี่ได้แนวกินอยู่มื้อคืนก็ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่คลิปหน้ายังพอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
อืม